โอเคนะครับวงจรใหม่นะครับผม นะครับมีโทรศัพท์อยู่3เครื่องนะครับนี่3เครื่องนะครับ3เครื่อง3เครื่องนะครับ3เครื่องนะครับโอเคเครื่องนี้เครื่องแรกเปิด YouTube นะครับเปิดระบบ YouTube นะครับ ฮะเครื่องนี้เปิดระบบ Zello นะครับเดี๋ยวเครื่องนี้
ไปออกเรือแล้ว
มันจะสั่งคีย์เครื่องนี้นะครับอันนี้เพื่อนคุยกันอยู่ในห้องนะครับสั่งคีย์เครื่องนี้นะครับ
จะไปหาปลาหมึกหากุ้งอีกนะ
ให้เข้าไปในห้อง Zello นะครับ
ไม่รู้คืนนี้ลมจะแรงหรือเปล่าฮะ
ฮะอันนี้ผมเปิดฟังอยู่นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับ
มาเสร็จมาทำ
นะฮะ
ต้มยำอกหักด้วยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับ
เรือไปตั้งเคแล้วต้องมา
ต่อไปก่อนนะครับ
ทำต้มยำอีก
โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงเด็กปั๊มนะครับว่าดูเครื่องนี้มันสั่งคีย์ไหมนะครับโอเคเปิดสวิตช์นะครับ
ฮะ
ดูนะครับ โอเค นี่นะครับ โอเคเครื่องนี้มันจะไม่มีเสียงเนาะ แต่มันจะส่งไปในห้อง Zello นะครับ โอเคคราวนี้ผมก็เหมือนเพื่อนเอาไม้ท่านดูว่าเหมือนเพื่อนกำลังมีอยู่นะครับมีโทรศัพท์อยู่ก็จะได้ยินเสียงเพลงจากผมนะครับ นี่ครับ YouTube ผมปล่อยจาก YouTube นะครับ ไปสั่งตัวนี้นะครับ นะฮะ ให้สั่งกดคีย์นะครับแล้วก็ปล่อยกระจายสัญญาณเพลงออกไปนะครับเป็นเหมือน DJ ครับแต่เป็น DJ ในระบบ Zello นะครับ นี่ครับ เปิด YouTube นะครับ อันนี้กดคีย์อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับสามเครื่องครับ โอเคครับ จบการสาธิตนะครับ นี่นะครับผมเปิด YouTube นะครับ จากโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับเปิด YouTube นะครับมีเสียงเพลง มาหาในห้อง Zello นะครับห้อง Zello กำลังทำงานอยู่นะครับ นะฮะ ห้อง Zello นะครับนะฮะทำงานอยู่นะครับ เสร็จปุ๊บอันนี้คนที่อยู่ห้อง Zello นะครับก็ได้ยินเสียงเพลงที่ผมเปิดจาก YouTube เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้สั่งกดคีย์เครื่องนี้มีเสียงออกเพลงออกจากห้องนะครับเข้าไปในห้องกลุ่มกันทุกที่นะครับเป็นเหมือน DJ แล้วครับวงจรใหม่นะครับ ตัวนี้เปิด YouTube นะครับ ตอนนี้สั่งคีย์กดนะครับในห้อง Zello นะครับ ฮะเห็นไหมกำลังฟังกันอยู่ครับ ระบบเสียงครับอันนี้ผมเปิดเบานะ
ในคืนเงียบเหงาที่ดาวหา อยู่อย่างเดียวดายเงียบเหงา
นะครับโอเคจบการสาธิตครับ